เนี่ยก็มีเวลาประมาณ สองสาม นาทีนะครับ ก็ก่อนจะไปทำงานนะ ก็จะพามาดูต้นทุเรียนฝั่งตะวันตกกันบ้างนะครับ ต้นพวกนี้อายุก็ประมาณปีละ นะครับปีละ ส่วนไอ้ต้นตรงกลางนี้ก็ประมาณแปดเดือนนะครับ เจ็ดแปดเดือนนะครับโต โตไล่ๆแล้วตอนนี้ตอนนี้หนึ่งปีนะครับ แต่ อาการมันก็คือเนี่ย ช่วงเริ่มแรกเนี่ย มันไม่ค่อยสุไม่ค่อยโอเคนะครับยอดเนี่ย มันกิ่งแตกไปนู่นไปนี่บ้างนะครับผมก็เลยตัด ปุ๊บ เนี่ย ตัดมาเรื่อยๆนะครับกิ่งนี้ก็ พวกนี้ก็มันจะตั้งกิ่งใหม่นะครับตั้งยอดใหม่ผมก็ปล่อยไปก่อนนะครับส่วนกิ่งหลักจริงๆเนี่ยนี่ผมจะเอากิ่งนี้นะครับนี่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับนี่ นี่ นี่ครับหลังจาก ดูแลใส่ปุ๋ย สูตรน้ำหมักไปแล้วนะครับนี่ ใบเก่านะครับ นี่ใบเก่ามันจะเรียวเรียวยาวนะครับ แต่ผมพาดูใบใหม่นะครับนี่ ใหญ่นะครับใบใหม่ใหญ่ ใหญ่แล้วก็ มันก็เรียวอยู่นะครับแต่มันมันมันบางแต่ว่านะครับไม่หนา เดี๋ยวผมก็ต้องใส่เคมีสักนิดสักหน่อยนะให้ใบมันหนา นะครับ แต่โอเคนะใบ ใบอย่างเนี้ยสวยนะครับนี่ ไม่มีไม่มีจุดสนิมอะไรเลยนะครับ นี่ครับ สูตรสามอย่างนะครับของผมนะครับ ส่วนการรดน้ำเนี่ย ก็มัน ไม่ลดเยอะนะครับในช่วงหน้าแล้งก็ลดสอง วันเว้นวันนะครับก็วันนึงก็ลดเยอะนะครับ ต่อวันเนี่ย แต่ก็พยายามไม่ให้โคนเปียกนะครับให้โคนเปียกให้โคนแฉะจนเกินไปนะ แต่เนี้ยพาดูใบกันก่อนนะครับนี่ใบใหญ่มากนะครับเทียบกับใบเก่าเนี่ย ไม่ค่อยโอเคนะครับ แต่ใบใหม่มาเสมอนะครับเสมอกันดีนะครับเนี่ย ใบใหญ่นะครับก็ ประมาณนี้ ต้นทุเรียนที่โทรมๆก่อนหน้านี้นะครับแต่ พอทำไปทำงานนะครับเนี่ย ยอดออกมาเป็น สิบยี่สิบเซนนะครับยอดใหม่ส่วนใบเนี่ยหนาใหญ่นะครับดูนะครับนี่โห นี่ใบทุเรียนนะ <laughs> ใบทุเรียนเนี่ย โหใหญ่นะครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับผมขอตัวไปทำงานก่อนนะฝากเพื่อนๆกดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ